เอาขอบคุณเด้อฝุ่นฝุ่นข้างหลัง <laughs> เจ้าของเจ้าของเขามายืนไล่สดมาเบิ่งพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะ เมื่อวาน เอาถ้ามีคนเกี่ยวอีกคือของเราคือจะได้เป็นคนอันคือสิยังบ่ได้เกี่ยวเนาะ ไปเก็บนะคะ อันนี้แหละความสุขของครูวรรณไทย <laughs> และ อันนี้ก็ข้าวเจ้าค่ะ อันนี้ก็ประมาณ ประมาณเกือบไร่นี่สวัสดีค่ะ คือวัดหลวงพ่อใหญ่ค่ะ บุญหนุนนำสาธุบุญนำกันนะคะ ของเรานะคะนี่เรายังมีงานมีภารกิจเนาะมี มีข้าวขวางหน้าตอนกลางวันเราก็ไปทำงาน ขอได้เพื่อนนะคะครบ ห้าพัน คน มี ผู้ชม หกหมื่น นาที เป็นเวลา มืดสลัวสลัว พอดีข่าวมันมาฮอดเฮือนแหละเนาะ อันก่อนที่ มันยังอยู่ในนาเฮากะ นะทีนี้รถเกี่ยวก็มาเกี่ยวแล้วก็เก็บให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปสิพาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ก่อนเด้อ อันอันนี้ขอเตียงตั้งให้น้องข้านอน ขอ ละครให้น้องข้าดู คอยังอีกบาทนี่ <laughs> มันเอียง ใส่ โอ้ยน้องนุ้ย สวัสดีค่ะมามาเบิ่งคุณพี่นะ เนาะเฮาก็เฮ็ดของเฮาไป ก็เลย เห็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ทำไป ขอ ให้คำขอเป็นจริงในเร็ววันนะคะ แล้วก็ขอให้ สวัสดีค่ะ ขึ้นไปขายของเนาะ เอ้า พอหรือยังคะ เอาเอาตอกมามัดแบบนี้เนาะ เป็นเวลา มืดสลัวสลัว <laughs> ต้องต้องซ่อนไว้แบบนี้เนาะ <laughs> นี่แหละ นี่แหละนะ อยากทำ สองพันเจ็ดร้อยนะคะ เศษเศษหน่อยนึง ส่วนชั่วโมงการชมก็ได้หมื่นหกนะคะหนึ่งหมื่นหก วันนี้ครูวรรณไทยก็ขอยุติการไลฟ์ก่อน แล้วจะมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งสองทุ่มนะคะ เจอกันค่ะ <laughs> เอาขอบคุณเด้อฝุ่นฝุ่นข้างหลัง <laughs> เจ้าของเจ้าของเขามายืนไล่สด เอาอีกไหมคะ พอดีข่าวมันมาฮอดเฮือนแหละเนาะ อันก่อนที่ มันยังอยู่ในนาเฮากะ นะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สวัสดีนะคะคุณยาย สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ อันมานั่งเห็นงานภาพอยู่ อยู่สามคลิปค่ะวันนี้ แล้วก็นี่แหละถือโอกาสมาไลฟ์สดไม่ค่อยมีเวลา รู้สึกว่าอ่าติดใจไลฟ์ คนนี้นะคะ อ่าพี่นี่ก็จะ อ่าทำงานต่อนะคะสวัสดีค่ะ ทางคุณแขกหลายอยู่บ่คะ ลอยกระทงพัทยา มืดแล้วเนาะ วันนี้แม่จำลองน่าจะไปเป็น แม่ยก จากอบต มันเปิดเพลง โอ้ยพี่น้องเบิ่งดู เบิ่งดวงจันทร์ ได้ไปลอยกระทงไหมคะ ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สดหรือยัง คนนี้นะคะ อ่าพี่นี่ก็จะ อ่าทำงานต่อนะคะแม่แหวนคนสี่ห้าซอยนี่แหละ วันนี้แม่จำลองเพิ่นไป ไปลอยกระทง สวัสดี ค่ะ ชื่อสามี ต้องใส่หลายเนาะทำนี่พอบอกหรือใส่อีก สุดยอด เอา สวัสดีคนชมสองคนค่ะ ผู้ใดเนาะคนที่สอง แช่ตก คะ ขออะไร เห็นไหม ดวงจันทร์สว่างไสวพระจันทร์เต็มดวง ข้าวค่ะ ปกติมื้อนี้เนาะวันพระเนาะวันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเป็นวัน ลอยกระทงค่ะ เนาะเฮาก็เฮ็ดของเฮาไป ก็เลย เห็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ ทำไป